ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแมวนะครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คน้ำรั่วภายในบ้านนะครับ โดยการใช้อุปกรณ์ นี่ครับ วาล์วสี่หุ่นนะครับ ของ TF อะไรสักอย่างนะครับสี่หุ่นนะครับ ต้าสักอย่างนะครับ จะเช็คหา แก้ปัญหาน้ำรั่วนะครับ ปั๊มไม่ยอมตัดนะครับ ประมาณนี้ปั๊มจะเดินตลอดนะครับ ก็คือตัวนี้ คือการนี้ก็คือน้ำจะรั่วตรงนี้ครับก็คือปั๊มไม่ยอมตัดนะครับถ้าปิดนี่นะครับ ปิดตรงนี้นะครับ ปิดวาล์วน้ำออกนะครับของปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้น่าจะเป็นมิตซูนะครับเปลี่ยนถังแล้วเป็นสแตนเลสมานะครับ ก็คือปั๊มไม่ยอมตัดนะครับ คือต้องแก้น้ำออกนะครับ ก่อนไม่งั้นทำตรงนี้ยังไงมันก็ไม่หายรั่วนะครับ ถ้าเปิดมันก็จะ ทำงานประมาณนี้นะครับ ช่างแมวก็มีทำวาล์วแล้วก่อนหน้านี้นะครับ วาล์วตัวนี้นะครับ ปิดก็ไม่หายนะครับ ก็ยังไม่หายตัดนะครับ ท่อจะเดินมาด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีวาล์วตัวที่สอง ตอนนี้แต่ก่อนเขาก็มีน้ำรั่วตอนนี้เขาแก้ไขแล้วนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับปิดตัวนี้ก็ยังไม่หายอีก ก็ยังไม่หายขาดนะครับ ก็จะยังเหลือชุดนี้นะครับ แต่ช่างแมวจะมาตัดใส่วาล์วตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ อีก2ตัวนะครับ ลองว่าจะ เช็คดูว่าพอดีมันฝังเก็บพื้นนะครับไม่รู้ว่า จะปิดท่อไหนกันแน่ครับเพราะว่าช่างแมวก็ไม่ได้เดินท่อเองนะครับไม่รู้ว่าเขาเดินไว้ท่าไหน ก็คงจะตัดใส่วาล์วตรงนี้กับตรงนี้นะครับสองที่นะครับ หาสาเหตุดูกันนะครับ เป็นแนวทางให้นะครับ ประมาณนี้ ก็ต้องปิดที่ตัวปั๊มก่อนแล้วปล่อยน้ำออกนะครับ ปั๊มจะทำงานไม่หยุดนะครับ ปิดปั๊มนะครับ ปิดตัว วาล์วน้ำออกนะครับ พอดีกันไอ้ กรรไกรตัดท่อไม่ได้เอามาฮะผมใช้ไปเรื่อยแหละลูกทุ่งลูกทุ่ง ก็ปิด แล้วก็ปล่อยแรงดันน้ำออกนะครับที่ค้างในท่อออกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวปิดน้ำนะ ปิดน้ำนะ น้ำออกแล้วครับ ช่างแมวจะใส่ตรงนี้ก่อน ตัวที่ใส่ง่ายๆก่อนนะครับ เฮ้ย ว่ะ เลยเห็นนะครับ อันนี้ต้องถ่ายลง YouTube เนี่ย เขาไปทำเอง เดี๋ยวใครเจอจะได้ทำ เมื่อกี้เรือมันไกลมา ใส่น้ำออก ใช่ใช่ เช็ดน้ำ น้ำค้างท่อครับ โอเคครับ ก็วัดให้พอดีวาล์วนะครับ ตัดออก เนี่ยต้องขอผ้าแห้งเลยเนี่ย เช็ดท่อ นี่นะครับ โอเค จุดหนึ่งก็ตรงนี้นะครับ โอเค สำคัญต้องเช็ดท่อให้แห้งนะครับ เราจะทากาวนะครับ กาวจะไม่อยู่นะครับ เช็ดไว้ก่อน เดี๋ยวช่างแมวขอเลื่อยตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ลำบากครับ หยุดโทรศัพท์กันนะครับ กลับหัว โอเค ครับ ทีนี้ก็ตัดท่อนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ วัดประมาณนี้นะครับ วาล์วสี่หุน PVC นะครับ สองตัว กาวก็จะมาใช้เป็นท่อน้ำไทยนะครับ เดี๋ยวคงต้อง ขัดสีนิดนึงครับใช้ใบเลื่อย เดี๋ยวขอหยุดภาพสักพักนะครับ ต้อง ขัดสีให้มีติดท่อนะครับ งั้นทากาวจะไม่ติดนะครับ ท่อจะไม่อยู่เดี๋ยวท่อจะรั่วนะครับ นี่ก็ ขูดสีให้สะอาดแล้วนะครับ เช็ดด้วยผ้านะครับ ให้เป็นสีท่อนะครับ ไม่ให้มีสีเกาะนะครับ เดี๋ยวทากาวไปจะไม่อยู่เอานะครับ น้ำอาจจะรั่วได้นะครับ แกะกาวครับ ตอนนี้ใช่ไหมก็ แกะกาวนะครับก็จะทา กาวนะครับก็จะใช้ นิ้วมือนี่แหละเลยนะครับนิ้วชี้นี่แหละครับทากาวนะครับ ขอทากาวแป๊บนึงนะครับ เพื่อความชัวร์ใช้นิ้วนี่เลยครับ พอดีไม่ซื้อแปรงมานะครับเมื่อกี้ อันนี้ใช่ไหมเราทากาวชุ่มนะครับ ทาตัวในนี่ก่อนนะฮะก็ทาตัวนอกสองชิ้นล่างบนนี่ฮะ ก็จะใส่กาวเข้านะใส่ วาล์วเข้านะครับ ก็ดันใส่ไปแล้วหนึ่งตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดเปิดได้นะครับ ไปใส่ตัวนี้นะครับ ตัวที่สองครับ การเช็คน้ำรั่วนะครับ เพราะไม่รู้ว่ารั่วจุดไหนนะครับ เลยหาสาเหตุเจอได้นะ โอเคขอทากาวนะครับ กาวก็ทา ตัวในกันนะครับใน ซ้ายขวากันให้ได้แล้วก็ค่อยทาตัวนอกนะครับ ก็ทานี้ก่อนจะได้วางได้นะครับ วางชิ้นงานนี้ได้ โอเคครับ ทากาวแล้วก็ดันให้สุดๆนะครับ แน่นที่สุด โอเคปิดเปิดได้นะครับ ดูด้วยเวลาใส่ต้องให้หมุนปิดเปิดได้นะครับ เผื่อบางที่ไม่อำนวยก็ไม่ต้องไปใส่นะครับให้ปิดเปิดได้ โอเค เสร็จแล้วครับก็ คงต้องรอกาวแห้งสักพักนะครับ โอเค จะยากนิดนึงต้องดันนิดนึงนะ ต้องรอนานนิดนึงนะครับสักพัก ถึงจะ มาเทสน้ำได้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อน โอเคครับ กาวน่าจะพออยู่แล้วนะครับ ประมาณ30 นาทีแล้ว ช่างแมวเดี๋ยวจะปิดตัวนี้กันฮะ เปิดฝาดู ดูซิมันตัดเปล่า มันต้องดูว่ามันตัดหรือเปล่า เปิดวาล์วครับ อ๋อลืมปิดก๊อก <laughs> รอสักนานครับตัดแล้วนะครับ ตอนนี้ตัดละ ใช่ไหมจะได้ เปิดวาล์วนะครับ เนี่ยตัดแล้วนะเนี่ย ตัดแล้วผมปิดวาล์วนั้นไปอยู่ ได้เปิดวาล์วไอ้ที่ ดูซิว่าวาล์วตัวไหนมีปัญหา ตอนนี้ก็ เราก็จะได้เปิดนะครับว่า ตัวไหน ตัวไหนเปิดแล้วแหละน้ำไม่หยุดนะครับ
ทำ
ป่าผมเปิดวาล์วอยู่ครับแป๊บนึง ถามแล้วเนี่ย ไม่ผมจะปิดตัวนี้ดู ปิดชุดนี้ดูครับดูว่าหยุด แป๊บนึง ดูว่ามันจะทำไหมถ้ามันไม่ทำก็เป็นที่ชุดนี้ครับ ชุดวาล์วลงพื้นตัวเนี้ยไม่แน่ตัวไหน ตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวนี้ได้นะ เปล่าผมเปิดอีกตัวหนึ่งเปิดตัวขึ้นห้องขึ้นชั้น2เนี่ย ตอนนี้ผมปิดตัวนี้อยู่ เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ตัวนี้วิ่งไปฝั่งนู้นไม่รู้ไปไหน น่าจะชุดนี้มีปัญหา ชัวร์
แล้วอย่างนี้ทำไง
ก็ผมก็ปิดไว้อย่างเงี้ยเฮียต้องหาสาเหตุเนี่ย ผมไม่รู้ท่อมันเดินไปไหนไง ก็ใช้ได้ไงชั้น2อะไรเฮียก็ใช้ได้ผมไม่รู้ว่าเส้นนั้นเดินไปไหน
แล้วข้างล่างอ่ะ
ก็เฮียไปลองเปิดน้ำดูเฮีย ดูว่ามันวิ่งไปห้องน้ำเฮียไหม ครับอันนี้ปั๊มก็ตัดแล้วนะครับ โอเคครับก็เป็นแนวทางนะครับ นี่ก็ให้เฮียก็หาสาเหตุตรงที่ ฝั่งพื้นต่อไปนะครับ ออกก็ตัดนะครับ โอเคครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการเช็คตรวจซ่อม เช็คน้ำประปารั่วเป็นแนวทางให้นะครับในการหาจุดรั่วที่ฝั่งพื้นนะครับว่าเป็นจุดไหนเพื่อช่างเขาจะได้ดำเนินการเช็คซ่อม กันอีกต่อไปนะครับขอบคุณครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการเช็คซ่อมนะครับขอบคุณครับ